สีหน้ายิ้มแย้มของผู้ต้องหานายบุญหนาทองงามในวันทำแผนประกอบคำรับสารภาพว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดฆ่าและอำพรางศพนางบังออนทองอ่อนเหยื่อเผานั่งยางที่ถูกพบและยืนยันตัวตนเป็นศพแรกที่ป่าบ้านคำบอนเวียงชัยอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีสร้างความแปลกใจให้กับหลายคนที่ได้เดินทางไปดูการทำแผนของเจ้าหน้าที่ สถานที่แรกเป็นจุดที่คนร้ายนำร่างไร้วิญญาณของนางบังออนมาเผาเพื่ออำพรางศพ นายบุญหนาหนึ่งในผู้ต้องหาให้การกับเจ้าหน้าที่ระบุว่านำศพนางบังออนขึ้นรถกระบะมาอย่างจุดเผานั่งยาง แต่หากย้อนดูภาพเก่าๆจะพบว่าพื้นที่มีสภาพเป็นป่ารกทึบมีเพียงทางเดินแคบๆเข้าไปอย่างจุดเผาศพเท่านั้นรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ จุดที่สองของการทำแผนคือกระท่อมปลายนาของนางบังออนที่คนร้ายให้การว่าได้เข้ามาดักรอพบนางบังออนในเวลาที่ออกจากบ้านเป็นประจำและฆ่าด้วยวิธีการหักคอจนนางบังออนเสียชีวิต แต่ข้อสังเกตที่น่าคิดก็คือวันเกิดเหตุมีคนโทรศัพท์มาหานางบังออนและนัดแนะเพื่อให้ไปเจอกัน จึงเป็นไปได้ยากที่คนร้ายจะมาดักรอในเวลาที่ปกติแล้วนางบังออนจะไม่ออกจากบ้าน ประกอบกับคนร้ายสองคนนี้ไม่สนิทกับนางบังออนถึงขั้นที่นางบังออนจะต้องออกไปพบเพราะนางบังออนเป็นคนระวังตัวอยู่แล้ว
ปุ๊บมีเสียงโทรศัพท์โทรมาว่า ว่าหยังก็บ่รู้แต่ว่าได้ยินแต่นางหมองอ่อนว่าว่าเออทาอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวสิออกไปหา ถ้าคนบ่สนิทกันอีหลีนางหมองอ่อนนี่สิบ่ออกมาหาเลยต้องคนสนิทต้องคนที่รู้จักเพิ่นจังสิออกมาสิเป็น ตู้นาหรือตู้ดาบโมดนี่โทรไปสิบ่มาเลย นอกจากคนที่รู้จักเราสนิทกับเราเท่านั้นเราจังสิออกมา
นอกจากนี้การที่คนร้ายอ้างว่าลงมือฆ่าด้วยวิธีการหักคอนั้นขัดกับการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ในช่วงต้นของการทำคดี เพราะลูกชายของนางบังออนที่ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดได้พูดคุยกับเจ้าพนักงานและเคยคุยกันถึงเรื่องการตรวจสอบคราบเลือดของนางบังออนที่ติดอยู่บนรถกระบะคันหนึ่ง
ก็ตอนนั้นผมก็โทรหาตำรวจบ่อยอยู่ครับว่า อ่านานไหมคดีเป็นไงบ้างอะไรยังไงบ้างถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเราเราได้บอกเขาไหมว่าต้องหาตัวคนร้ายนะ
แต่ ไม่ได้บอกแต่พี่ช่วยผมหน่อยผู้หมวดช่วยผมหน่อยอะไรประมาณเนี้ยช่วยเร่งๆให้ผมหน่อยก็ ก็เนี้ยกำลังตามตรวจสอบอ่าดูรถอยู่รถคราบเลือดอยู่ที่รถคันนี้อยู่ว่าได้ไหม แต่พอมาถามครั้งหนึ่งอ๋อคราบเลือดมันจางไม่สามารถตรวจได้อะไรประมาณนี้เหมือนเขาทำความสะอาดไปแล้วเขาบอกงี้
อืมแล้วแล้วคราบเลือดที่เขาบอกเขาตรวจสอบนี่คือคราบเลือดบนรถของปราโมทใช่ไหม
อ่ารถผู้ต้องสงสัยครับคนนั้นแหละครับ ใช่ใช่ครับ
ข้อสังเกตทั้งกรณีรถกระบะที่ไม่สามารถนำเข้าพื้นที่นั่งยางได้ กรณีคนที่โทรมาเรียกนางบังออนออกจากบ้าน ทำให้เชื่อว่ามีคนร้ายมากกว่าสองคนที่ถูกออกหมายจับ และการฆ่าหักคอที่ไม่จำเป็นต้องมีคราบเลือด ทั้งหมดนี้เป็นพิรุธที่ญาติสนิทและคนในพื้นที่ต่างรู้กันดีแต่กลับขัดกับสำนวนของเจ้าหน้าที่ ซ้ำร้ายเจ้าหน้าที่ยังย้ำกับญาติผู้เสียชีวิตว่าคดีนี้ได้ปิดลงไปแล้ว ความชอกช้ำของญาตินางบังออนไม่ได้มีเพียงเท่านี้เมื่อทีมล่าความจริงได้รับการเปิดเผยว่า หลังจากนางบังออนหายตัวไป เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนรับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวนได้เรียกเงินจากญาติญาติของผู้ตาย โดยเดินทางมาที่บ้านหลายครั้งอ้างว่าต้องมีค่าเหนื่อยค่าเร่งการสืบสวน
เขามาขอ
เขามาพูดทำนองว่า
เขามา บอกว่า ยังไงอะ ถ้าจะเร่งรัด หรือจะให้เร็วหรือว่าจะให้ได้ มันต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลายคนไหมที่เข้ามาขอพี่รู้ไหมว่าพี่ต้องให้ใครกี่คน
อือฮึเขาทำงานเป็นชุดเขาบอก
อืม เท่าไหร่คะที่เสียไปหลักแสน
มัน ไม่ใช่ก็เกือบน่าจะเกือบ
เกือบเท่าไหร่
หลายหมื่นมั้งเถอะ
เงินเงินที่ให้ไปเป็นเงินของใครเงิน
เงินของแม่นี่แหละ
เรื่องราวของนางบังออนคล้ายกับอีกหนึ่งคดีที่ไม่ถูกพูดถึงเป็นคดีเผานั่งยางที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านผือเช่นกัน ผ่านไปแล้วกว่าหนึ่งปีครึ่งที่พบศพของผู้เสียชีวิตคือนายคิดใจบุญบริเวณริมถนนรอยต่อระหว่างอำเภอท่าบ่อและอำเภอบ้านผือซึ่งตอนนี้นะคะเรายังพอมองเห็นร่องรอยของการเผานั่งยางอยู่ที่สำคัญก็คือจุดนี้อยู่ในเขตของอำเภอบ้านผือค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อนายคิดใจบุญหายออกไปจากบ้านในอำเภอท่าบ่อซึ่งเป็นบ้านของภรรยาแล้วไม่ได้กลับมาอีก หลังจากนั้นญาติๆช่วยกันออกตามหาพบเพียงรถมอเตอร์ไซค์ถูกทิ้งไว้ที่วัดเพราะนายคิดบอกกับคนที่บ้านว่าจะไปงานวัดในคืนที่หายตัวไป อีกเพียงสองวันต่อมาชาวบ้านก็พบร่างของนายคิดถูกเผานั่งยางอยู่ริมถนน โดยที่ไม่มีใครทราบว่าสาเหตุของการฆ่ามาจากเรื่องอะไร อะไรที่ทำให้พี่สร้อยเนี่ยคิดว่าการตายของน้องเขยเนี่ยไม่ใช่การตายที่คนธรรมดาจะทำได้
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้คิดนะไม่เคยได้คิดไม่เคยคิดจะ ติดใจระแวงเรื่องอะไรว่าเออใครทำยังไงก็ให้รับไปอย่างนั้นล่ะเอาคิดว่าผลบุญกรรมพอมาเห็นข่าวที่เขาข่าวกันบอกว่าเออไอ้สุสานอะไรเนี่ยนะเออทำไมมันคล้ายๆกันแท้
มันคล้ายในลักษณะไหนคะพี่
ไม่ใช่ ลักษณะแบบ ต้องเผานั่งยางไงแต่ส่วนอื่นเราไม่สามารถจะรู้ว่าเออมันมันใช่ไหมแต่เราว่าเออมันคล้ายๆกันแท้เฉยๆ
อืม
นายคิดใจบุญแท้จริงแล้วเป็นคนอำเภอบ้านผือแต่แต่งงานกับภรรยาที่เป็นคนอำเภอท่าบ่อ หากสอบถามกับคนในอำเภอบ้านผือจะทราบว่านายคิดมีความสนิทสนมกับนายปราโมทหรือว่าดาบโมดอดีตตำรวจผู้ต้องหาฆ่านางบังออน โดยหลายคนรู้ดีว่านายคิดเคยเป็นลูกน้องของนายปราโมทและยังทำธุรกิจกับคนสนิทของนายปราโมทด้วย
ในคิดเนี่ยเป็นลูกน้องดาบปราโมทเคยทำงานเฟอร์นิเจอร์ให้ดาบปราโมทก็รู้จักกันนะครับรู้จัก แล้วทีนี้กลุ่มเครือข่ายของดาบปราโมทเนี่ยนอกจากจะรับงานฆ่าแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยซึ่งมันก็ชัดเจนนะครับว่ายาเสพติดคือ ดาบตำรวจคนหนึ่งที่อยู่สภ.น้ำโสมนะครับซึ่งถูกจับที่นายูงคดีไม้ คนนี้ก็คือทำไม้ ส่วนนายคิดเนี่ยแกเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ก็คือจะเป็นลูกน้องเพราะพวกนี้เครือข่ายเดียวกันก็จะเป็นลูกน้องทำไม้ แล้วนอกจากทำไม้แล้วก็จะ เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ก็เป็นที่มาของการเนี่ยครับ
คดีของนางบังออนและคดีของนายคิดเชื่อมโยงกันโดยคาดว่าเกี่ยวข้องกับนายปราโมทซึ่งนายปราโมทคนนี้เคยรับราชการมียศเป็นดาบตำรวจ แต่ได้ลงมือสังหารหัวหน้าส่วนการคลังตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือ โดยเป็นการรับจ้างฆ่า ศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต จะเห็นว่าคดีของนางบังออนมีนายปราโมทเป็นผู้ต้องหาประเด็นคือเรื่องเงินที่ญาติของนางบังออนเชื่อว่ามีจำนวนผู้เกี่ยวข้องมากกว่าที่เจ้าหน้าที่ระบุ คดีของนายคิดเกี่ยวข้องกับนายปราโมทในฐานะคนสนิทและยังมีลูกน้องของนายปราโมทเกี่ยวข้องด้วย คดีของหัวหน้าส่วนการคลังที่ถูกนายปราโมทยิงเสียชีวิต นายปราโมทเป็นผู้รับจ้างฆ่า ทั้งหมดนี้หากโยงกันแล้วอาจทำให้พอสันนิษฐานได้ว่าการกระทำผิดของนายปราโมทแต่ละครั้งอาจมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคนและหลายคนในพื้นที่ก็ทราบดีว่าการฆ่าเผานั่งยางที่เกิดขึ้นนั้นกระทำกันเป็นขบวนการ เหตุนี้จึงเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องสืบสวนสอบสวนให้สิ้นสงสัย แทนที่จะรีบปิดคดีโดยข้อสังเกตต่างๆยังไม่ได้รับคำอธิบาย จักริดศิวารินถ่ายภาพ นลินทร์สิงหพุทธางกูลทีมล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน